เวกาอย่างนี้อยู่อันนั้นดอชอพูมาอีนั่นก็ที่ก็เราพมจอยละมาสิลออีนั่นก็ที่กูเราคุย你去就本来无从啊的呢，东啊咧和可那啊，问题去为西巴拉呗啊，和可那得考了呀，被乌杜个疼，得考了呀被气和，อันนั้นแลฉาลางอ่ะอย่างเงี้ยฮะอยู่ฉาลางเนี่ยนะที่ศาสนากาทอลิกาเราคุยแบบที่กูเราคุย得考了呀被乌杜个疼，得考了呀被气和，得考了呀อันนั้นแลจุดถังนี่นะอยู่ตัวถังอย่างเงี้ยนะปฏิอ่าอุยสิบาลาไปที่โปนาหุตานาหุบาอ่า มือโซ่งานเนนะปัสกาปอยมาเลยอุนุขายว่าเราเองว่าแบบเดียวดูกระถางอันนั้นและสมัยเราว่าฮอลิฟิกเมื่อน่ะมือโซ่จอแบบว่าและซองอลปัสกามาเลยกนุขายเฮอาดียมดูดูกระถางและยำมอไม่รอตรงนั้นและอีนั่นเจ้าเนเนและฉาลามีสนากาตอลิกาเราคุยเมตาโลอีน่ะอุดูกระถางและตะขอระยะก็กอเป็นในมอคือจีเพียงอ่ะอีเนี่ยอีน่ะก็ปอยเพียงอ่ะรอเธอบดาในอีน่ะยมือยอซอยหาในบกเธอยคือซุมยอยาที่ซุมที่สีกันนี่บกเกทากายาโมจีเปียไม่รออาจีก็ก็บกเกทางาเลยนะอีเนเยซูคริสต์ฮอนนิโคเดมัสก็จงอ่ะนะจงไอ้จอเยซูคริสต์เองอ่ะทีไกอุยตามาเลดาฮอเจอุยตาในอุคาชวเมงนะเธอบดาเนโมเสอัลลอฮ์มคอแต่เนี่ยอายุชีดาเนี่ยอิสราเอลชอเจฮอไงอายุฮามายาชื่อรวยสัมภาเยซูมิตาโลทีน่ะโฮโลบิชิดาเมอาสวะจังอะไรฮุกว่ามายาเซียฮุกว่ามีมีเยอะมีของเลยดาอะไรงะลอเออฮลูเอ็นเนี่ยมอกูจีเปียงะไม่มีใครเคยขึ้นไปสวรรค์นอกจากผู้ที่ลงมาจากสวรรค์คือบุตรแห่งมนุษย์เท่านั้นโมเสสยกรูปงูขึ้นในถิ่นทุรกันดารฉันใดบุตรแห่งมนุษย์ก็จะต้องถูกยกขึ้นฉันนั้นเพื่อทุกคนที่มีความเชื่อในพระองค์จะมีชีวิตนิรันดรพระเจ้าทรงรักโลกมากจึงประทานพระบุตรเพียงพระองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่มีความเชื่อในพระบุตรจะไม่พินาศแต่จะมีชีวิตนิรันดรเธอบดาในอดีฮาอินะยดิมือทงเปียไม่รอน่าเธอบดาในเอ๊ะอินะก็กว่าจีก็กองไงก็เงายอแบบโปเกินสบแบบฮออีน่าอินะการดานวิถีในบุคคลถากายากาจีเปียไม่รอเอ๊ะจีก็กอเปียงาแลน่ะการดานวิถีหนีเชติฮอยอยาเอฮอหวยกันในบุคคลถากาจีก็กองอ่ะโมเสฮออิสราเอลชดเจออ่าอาเจออายฮากามาชงอิงอียิปต์เนี่ยโดนกามาชงปุรุอีอ่าโฮเอกูจอแบบจอเนี่ยอุบาทะเลต้นโกไปอีไงจอยอาจจะมีในก็พออีงาเลยนะว่าอ่าเอโดมีหัวแบบมาเลเจหมอมีอายุฮก็พอชงอ่ะตรงอ่ะแลชงอ่ะโปอิสราเอลชดเจอพอด้วยด้วยบดามีเนี่ยมีเยไปท่องอ่ะมีเยไปเต็งอ่ะมีเยแบบมาเงื้อจีเองอ่ะอีเนี่ยอาจีเองอ่ะแล้วนะ อาเพมีอาโมเสเธองาฮามาโยที่บิชาลิงอาเจอีเมเนปีโดเนเฮกาโยที่สาวมีหังเบบิซิลิงไงและเอ็นโมจิเพียงไงเนี่ยเธอบดาเนี่ยอีจูก็มายาโตหอก็มายาจะเดลแลหมองอะลอสาวจีโมจุยมีเธอบดาเนี่ยอาเพมีเฮมิตาโลกางไงเนี่ยเธอบดาเนี่ยจริงอ่ะอัลลอฮ์ก็พิดเองอะลอในอิสราเอลชเจมิตาโลอายมาเนลาญามีเนญามีลออายฮาโออีบ้าลูอุมาดาเนอภิมยาลูจังงาลลุยโมเสจูกาเลในทางซาเลงอ่ะอภิมยังหามาบิชบานลาเลลองหามาซิโมญาเลนมองกันเลยเธอบาดาเนโมเสมิตาโลอภิมยาไปทางซาเลงอ่ะเนี่ยน่าอภิมยาต่อยอเจงอ่ะโมเสเลโนอัลลอเธออ่าอาจจะเรียกว่าซุ่มแสงในเตโอเดเลยน่าแต่ไงจอยว่าอ่าตะขอจุงสิโจในว่าลาตาอุจังไงก็เราว่าแบบเอ่อเนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้าเดแล้วน่าช่วงก็อร่อยมออีไงจอเฮว่ามายาซิโลอาและเอ็นมอจีเปียไม่รออย่างเงี้ยเธอบดาเนี่ยโมเสมิตาโลตโลจังอ่ะเธอบดาเนี่ยจีเนี่ยจังอ่ะเลยนะอ่าอัลลอฮ์ชื่อในแต่ก็มอแบบอสุฮอยิงอะไรก็มายาซิโลอาและเธอมีอธิหามตอโคลุยกาจิปีไม่รอในอีเนอ่านีโปทิโปเกชูน่า ยมือยชอป้าโลเนี่ยบกโบเทออากากบกงายนะฟิลิปปีเมื่อแบบบกอ่า ยคือนี่ยอยากกูเขาจิติกันนี่บกทากยากาไม่รออย่างเงี้ยอาจจะก็กองงาเลยนะอีน่าอ่าอาเพมีเยมีเยเปียงอะไรตัวช่วยยากาบดาเมนะเยซูคริสต์เฮกามีหาไปเอเดเฮกาอุนเดียชบาเลเดและเอ็มมองงาลออย่างเงี้ยเธอบดาเนี่ยเยซูคริสต์อยู่ด้วยกามีอายมาตัวที่ฮาไปมีเนี่ยอายุมีเนี่ยงาดักขอเลยยาปิตัเสียเธอบดาเนี่ยอาสุวะเยซูอัมเนียแบบอุดกะเธอจังอะไรเฮกามายาซิลัวอะไรทุ่มแต่มังเงมีหอยกานะโลเยซูอัมเนียแบบอุดุยาคาทังเจเปียวเยซูคริสต์ไปยาจีเหออัมเนียเมียยาจีเหอเจอนะอัมเนียเมียบดามีเนี่ยชอหายามายาเสียอะไรเนี่ยมองอะไรอย่างเงี้ยแต่บดาเนี่ยอินเนอร์ปอโลมิตาโลฟิลิปปีชอเจอแบบไอ้เนี่ยงะลอน้องมาฮโลยาจานเดทากูเยซูคริสต์ชันไทน่าอาจจะไม่แน่นะเยซูคริสต์บดามีแน่อธิหายนะโลมายาเสียอะไรเนี่ยมองอะไรจังนะมายาเสียเลยแต่บดาเนี่ยอินเนอร์อาทิตย์ขอเลยอยากก็กองเงเกินน่านี่เจทีเจงาไอ้เนี่ยมองอย่างเงี้ยอาจจะก็กองงานเนี่ยนบัติโมเสอร่อยมอชิดาเฮียเอ้ยเยซูคริสต์อร่อยมอจิตัวละมังเงาเดตงานแล้วอิสราเอลชเจดอเฮมังเงเจงเดลามังเงดอมียไปจัดด้วยมียไปอาจจะเรียกว่าทั่วบดามีเนี่ยอายมามีตลออลอลาเนี่ยบิโตเสลาบิกอเสลาอะไรเงี้ยหรอตงานแล้วนมมาอร่อยมอฮง นอมายันเนปนพาเดเนญาซอมาโลนอมาตโลจังบาดามิเนนอมาฮโลเสียเดอร่อยมองจิดังไอ้เนี่ยอาจจะจิดังอ่ะอายมาอีบะอุ้งเฮบินพาญาหน้ามีเนเนมองไงอายมานึมาเนพาไงจังละไงอายมา มายาเสียเดและเอ็นเนมองไอ้เนี่ยเธอบดาเนอร่อยมอยเกินน่าเจเกินไงเนี่ยนอมาอีบะอุ้มบาดามิเนอภิมิยาโลจังเดนอมายาสันนิทาและเอ็นเนมอจิเปียงเราตรงอะไรเยซูคริสต์เฮลที่ผมพระเองไงเนี่ยอันนี้ฮะเยซูคริสต์ตะขอยาฮอน่านอมาอีบะอุ้มบาดามิเนโลเชเลมาโตแต่มาเงยเนี่ยเฮตานามิชิเจอเฮตานามิชิเบียนเจอแม่เลงอ่ะอาจจะก็แม่เลงอ่ะเลยนะอาสุวาดะขอเลยาฮองไงจออาพิมิเยนึกายมออาพิมิเยนึกายสิญาอาจงาอาที่ฮาเบยติกาบาดามิเนมีเยเยซูคริสต์อายตะขอยาบิตาเซเนอายคนนากาเดนอมากาเบดามิเนอิบาทาอุมเดอ่าเยซูคริสต์ยาจังเดและเนี่ยมอยาเธอบดาเนยอปนลออดีฮาดาขอเลยาฮองไงจอนอมาอาจิมอยเนี่ยเนสดามอยล่ะมอข้อแต่ถากามอยล่ะมึงน่ะจีก็ก็มอยเอ้ยาสนุยทาเธอบดาเนเยซูคริสต์ดาขอเลยาจังอาจทางาแลนะเยซูคริสต์อาชอนในปิตาเสียเฮือกาบดามิเนชงหายายอตึกาบดามิเนโฮโลปิตาเสียเดและเอ็นเนมอบิสิญญาจิวเปียวมีศาสนากาทอลิกาเมตาโลอาบาโฮโลจูโดฐานอดีฮามินึเนมองเงจอบีสันเนญาบีนิมอนญาและเปียวจีเปียวไม่รอนี่โยเธอบดาเนต้องขอเลยามองเงจอเยซูคริสต์อดีฮายอตึกาบดามิเนอดีฮาแบโฮโลอายเออดอลอพิเมตาเนี่ยอดีฮาแบกาบดามิเนโฮโลบิตัสเอดีและเอ็นเนมอจีเปียวไม่รอนี่โยอ่าดักขอเลยในจังกว่างี้เมื่อน่าซุ่มแสนในแต่ทากว่างี้ตรงอะไรอ่ะอายุมอกออดีฮากาบดามิเนดักขอเลยาขอละจีเปียวไม่รออย่างเงี้ยเธอบดามิเนนี่หงยุโดนบีฮอมมออย่างเงี้ยนบัติอเจงาอดีฮาเดจานาโมเสเนอัลลอฮ์ลอชื่อในปิแต่ในบิชีดาเจียวอายุเองอ่ะน่าต้องขอระยะแบบเจียก็มองอ่ะเยซูคริสต์ในฐานเจโมเสมอข้ออัลลอฮ์แต่ในยุชีดาในอิสราเอลเจอของไงมายาซีเจอทีน่ะเยซูคริสต์มีตาโลอายุมันจะต้องบิชีดาในบิตาเซเมเดแล้วเนี่ยมองอ่ะตรงอะไรที่ก็มาด้วยอย่างเงี้ยนาบัติโมเสในอัลลอฮ์มอข้อแต่ในชื่อในบิแต่งอ่ะลออย่างเงี้ยชื่อในบิแต่ในบิฮองไงจอเว้ยมียันนึกกันเนี่ยมางูไอ้ก็มังอ่ะอาจริงอ่ะอิสราเอลชอเจอโนมาอีบ้าอุ้มโรซิโลโนมาก็ฮอเซ่โนมาอีบ้าโลอุ้มบดาไม่แน่โนมาโลเสียเดโนมาโลยมอจุยเด เธอบดาเมหน่วยโปหน่วยพาญาซอมาโลสันหน่วยญาซอมาโลและเนี่ยมองกันเลยโนมาอารมณ์มหอมหอมองไงจอโนมานึมายาสันหน่วยญางาอีบาอุ้มบดามิเนมียันฮโลจังอ่ะฮโลบิลังอ่ะฮโลเมจึงอ่ะนอนในปูในพาญาซอมาโลนั่นในปูในพาตาหน้าอาดิฮาเมตโลอีบังพอุมาและแองอะลอฮึมนาเนจันยาตานามายาเซียดีและเนี่ยมองอ่ะนี่พอเดี๋ยวนี้โออัลลอฮ์โบนอมาอีบามออีบามอตานาสันเนยานาอีบังพอุ้มเอจิเปียวบดามิเนเนจังเฮมียาจามียายุจังอ่ะมียาเนี่ยเออตัวบดามิเนโลจังนั่นโลจังตานามายาเซียดีแล้วไงตรงกันแน่มียาเออดักขอเลยยาเยซูคริสต์ดักขอเลยยาน่าต้องมาเงื้ออย่างเงี้ยอาเจงอ่ะ ยายามอสองเลยตรงกันเลยอ่ะ เยซูคริสต์อาชมาในบิตาเสเธออายออีบังอุ้มในบิตาเสโลมานั่นเยซูคริสต์อร่อยดีตัวละเนสดานดีตัวละมาตรงอ่ะแล้วเยซูคริสต์นี่คนเดมาเอเนมอฮอดีฮันเนจันจะช่วยเนมอจริงอ่ะนอมาอยู่นะหลนตะขอเลยยาหอมมองไงจอเยซูคริสต์เนี่ยอ่ะความหมาย meaning เสลอเฮ้ยนัดตามอยู่ที่อีเจงอ่ะอย่างเงี้ยอีบ้านนัดตามที่เจงอ่ะจริงอ่ะมีเสียเออนึกอ่ะ เยซูคริสต์ช่วยยายอที่กาบดามิเนอายโฮโลบิตาเซลโนมากามิเนงาชมาเนบิตาเซแต่มังงาตุงาเนมาดาเนจิมางาโนมาบิมิเนจิมางามาโตงาเนมางาสิสักโตโนมาบิเนจิมาฮอมอซอมาโลและเนโมจิเปียงไงเนี่ยเธอบดาเนดักขอเลยยามองไงจออีบาเบมอมาแต่มังงาเดโตงาเลอาเดียมีเสียเอเนกาเบยามอเธอบดาเนอาดีฮันดักขอเลยยาไอเกินาอาบ้าโลก็มือมอคอโลก็มือซุ่มแชในแต่เธอก็มือ อายุแลก็ก็อาทิหายเดชวไปเอกโลมาตรงนั้นมีเสียยที่ชอยากาบดามิเนเยซูคริสต์ชอยาสิสายุเลนบิตาเสียเดและอาทิบิสนุญาจีเปียงอ่ะเธอบดาเนอาทิตะขอเลยยาห้องจอศาสนากาทอลิกาเราคุยแบบอาบ้าโลยุโดฐานเนอัมญาโนมาโลฮอมองไงเฮือไงเยซูคริสต์บิตาเสียเฮือเนอาเดบิสนุญาจาลีเราคุยบูฐานเจียวโฮโลบิสนุญาโดจิคุยโดนะอายุอาทิฮามีเนเนมอเนอาทิฮาบีอ่าบีกาฮอบีสิญาจีเปียวบีจดาจีเปียงอย่างเงี้ยเธอบดาเนี่ยอาทิฮายอจอนเอาดอคอลีอมองไงจอยอเดเบมอมังนะตรงกันแล้วมีเสียเนื้อกาแบมอเกจีเปียงไม่หรอ ที่ก็มาด้วยเลยอีเสียวชเจน่าอารมณ์มองไงจออีบ้าแบบมอเอออายมาเนี่ยอุ้มบดาไม่แนวโลเชื่อนั่นนมามีแย่มาจังนั่นนมาอย่าซีไม่เดแล้วเนี่ยมังมีแย่ตัวบดาไม่เนี่ยอายุหาไม่ซิงอ่ะตรงนั้นเฮน่าอาทิอาจจะมียาซิงอ่ะเยซูคริสต์จังบดาไม่เนี่ยอาจจะก็ก็จังอ่ะนึกาก็ก็จังแล้วน้องมีแย่นึกามอในอีบ้าอุ้มเผื่อไม่รอมาพาอุ้มเผื่อเธอบดาเนี่ยศาสนากาทอลิกาดักข ขอยาติโกนี่ปอได้เป็นหมอเกเฮ้ยนี่นะแต่หน่วยมอเกมั้งอะยอจอนหน่วยมอเกจีสั้นหน่วยยาวจีเปียแต่บัดนั้นอีบ้าแต่หอมังงาดี เยซูคริสต์อธิหาแบบเนื้อกาเอตีแบบบีมอนยาบีสีญา บี อธิหาบีฮักญาแรงอะลออีกญาแรงอะลออะพิมพ์ยาเดียวที่กาไปดามเฮโรจันเดนอมาอาเมียละเวเลลออี ฮโลบิสิญญาเจเปียบดามเลอีนังอธิหามามิตาโลมีเจเอนึกายาสิญญาฮอยามอเจอธิหามามิตาโลจันแต่มาเจเทบดานเยซูคริสต์เจงาน้องอาจานาน้องมัมตอชงยากาเจนึกาบดามเนนจันที่หักลามังาโลแต่บดานเนี่ยอธิหาเนจันจาเนี่ยยมือที่อุ้มดาวเนยมือที่อุ้มดาวก็กาบดามเนี่ยชันแทมังาโลและเนี่ยมองาโลแต่บดานเนี่ยอีนัมตาโลมีเจเอนึกามีเจเอนึซามีเจเอเป่านมอันนี้บิจาเนี่ยอาพิมเยนึกาเบียมอญาจีเปียลวยอดีหามามิตอกาปีอูเนฮโลชันแถวที่ปอนากาปาอีก็ตรงอะไรอ่ะอดีช่วยยาเปียบดามิเนที่นกาปาอีที่นกาอูลาที่นลาเชที่นงวยจีเปียบดามิเนมีเจอยู่จนโลยาชันแถวแต่ขอยาหออีเนี่ยน่าต้องขอยาหอไงจอยมือที่แต่มอมังเงาลอตรงอะไรเจมองอ่ะเยซูคริสต์อันนาสาเนกากาฮโลปิตาเสงอดีหามันที่ปอนโลยมอจแม่ตรงอะไรมียาแบบเยซูคริสต์เป็นจงกุเปียแม่เธอไปตาเนี่ยอยู่อันนั้นโลมียาบุษาเด